สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาคุยกันหลังเกมกันหน่อยนะครับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดฉากขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ประเดิมด้วยคู่ของ manchesterunited กับ fulham นะครับซึ่งก็ปรากฏว่าแมนยูทำได้นะครับเฉือนชนะ fulham ไปแบบหวุดหวิดนะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันเลยละกันนะครับไปดูรายชื่อผู้เล่นตัวจริงกันก่อนนะครับแมนยูวันนี้จัดผู้รักษาประตูเป็นอังเดโอนาน่านะครับกองหลังเนี่ยแบ็คขวาใช้นุสเซมัสลาอุยลงสนามเป็นตัวจริงทันทีเลยนะครับแล้วก็แบ็คซ้ายใช้เดียโก้ดาโลนะครับเซนเตอร์เนี่ยแฮร์รี่มักไวร์จับคู่กับลิซันโดมาติเนสกองกลางนะครับมีคาเซมิโร่คู่กับคอบบี้เมนูแล้วก็กลางรุกเนี่ยเป็นเมสันเมาส์นะครับริมเส้นซ้ายมาคาร์แรดฟอร์ดทางขวาเป็นอามัดดิอัลโลแล้วก็กองหน้าวันนี้ดันบรูโน่เฟรนเดสขึ้นไปเล่นเหมือนเดิมนะครับขณะที่ fulham วันนี้ก็มาชุดเต็มนะครับนำทัพโดยนักเตะใหม่เอมิลสมิธโลที่ย้ายมาจากอาร์เซนอลแล้วก็มีอันเดสเปเรล่าอดีตเด็กผีนะครับก็ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนี้ด้วยเริ่มมาช่วงต้นเกมเนี่ยต้องบอกว่าเป็น fulham ทำได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับแดนกลางคุมบอลได้ดีกว่าแล้วก็มีจังหวะทำเกมรุกขึ้นมาจบสกอร์พอสมควรนะครับขณะที่แมนยูเนี่ยช่วงแรกแดนกลางเป็นรองชัดเจนแต่ว่าพอเล่นไปเล่นมาเริ่มจับจังหวะได้เนี่ยก็เป็นฝั่งแมนยูครับที่กลับมาบุกแต่ว่าก็ยังทำประตูไม่ได้นะครับมีจังหวะที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับกัปตันทีมเนี่ยหลุดไปแล้วก็ยิงไปติดแบเลโน่ถึง2ครั้งนะครับนาที29เนี่ยเลโน่จ่ายพลาดมาแล้วก็บรูโน่ได้ยิงติดแล้วก็นาที34คาเซมิโร่จ่ายให้บรูโน่ทะลุไปยิงนะครับแต่ว่าก็โดนบล็อกโดยเลโน่แล้วก็มีจังหวะกดดันหลายครั้งจากลูก set piece นะครับคาเซมิโร่เนี่ยได้โอกาสพอสมควรแต่ว่าก็ยังเปลี่ยนประตูไม่ได้ครึ่งแรก 0-0 นะครับครึ่งหลังแมนยูก็ลุยต่อนะครับเปิดเกมรุกเข้าใส่มากขึ้นแต่ก็เหมือนเดิมยังเจาะไม่ได้นะครับเบเลโนวันนี้ก็เล่นได้ดีนะฮะส่วนแมนยูเนี่ยต้องแก้เกมนะครับนาที60เนี่ยเริ่มส่งผู้เล่นสำรองลงมานะครับมีโยโชเซิร์กเซ่กองหน้าตัวใหม่เนี่ยได้ประเดิมสนามนัดแรกด้วยรวมถึงอเลฮันโดกานาโชนะครับก็ถูกส่งลงสนามลงมารูปเกมก็ยังคงเป็นแมนยูที่บุกแต่ว่า fulham เนี่ยเขาเริ่มขยับเกมรุกขึ้นมามากขึ้นมีจังหวะทั้งการสวนกลับแล้วก็การต่อบอลเข้าทำได้ลุ้นประตูสูสีกับแมนยูหลายครั้งเลยนะครับเกมก็ตึงๆกันไปมาจนนาที 87 แมนยูมาได้ประตูชัยนะครับเป็นจังหวะที่กานาโชเนี่ยเปิดบอลจากฝั่งขวาเข้ามาให้กับโยชัวเซิร์กเซ่วิ่งมาดีดด้วยซ้ายเข้าประตูไปนะครับนี่คือประตูแรกของเซิร์กเซ่ทันทีในการลงประเดิมสนามแล้วก็ลูกนี้เป็นประตูชัยด้วยให้แมนยูชนะ fulham ไป 1-0 นะนัดนี้ถามว่านักเตะคนไหนเล่นดีบ้างก็หลายคนเอ่ยปากชมนุเซมัสลาอุยนะครับแบ็คขวาคนใหม่เนี่ยลงประเดิมสนามทันทีนะครับแล้วก็เล่นได้ดีทีเดียวไม่ว่าจะเป็นจังหวะเกมรุกหรือเกมรับแต่ว่าเกมนี้เขาอาจจะประคองตัวไม่ได้เล่นแบบหวือหวาอะไรมากแต่ก็เอาอยู่นะครับถ้าปรับตัวมากกว่านี้ผมว่าเขาจะมีอะไรดีๆให้เราได้เห็นอีกคนหนึ่งที่ผมชอบคือแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับเกมนี้แม็กไวร์ช่วยสกัดลูกสำคัญ หลายครั้งเลยนะครับ เช่นเดียวกับลิซันโดเหมือนกัน ก็มีจังหวะที่เด็ดที่ขาดนะ ถือว่าถ้า 2 คนนี้ฟิตลงเล่นเนี่ยก็เป็นผลดีแน่นอนกับทีมนะครับ ไหนจะมีมัตไทเดลิกที่วันนี้ก็ได้ลงเล่นช่วงท้ายไปแล้ว ไหนจะมีโยโรที่ก็ยังเจ็บอยู่แต่หายกลับมาเนี่ยผมว่ากองหลังแมนยูน่าจะดีขึ้นกว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับ ส่วนแดนบนเนี่ยโอ้โหวันนี้เสียดายอเลฮันโดกานาโชครับ คือเปลี่ยนตัวลงมาแล้วก็สร้างความวูบวาบให้กับทีมนะกานาโชไปเล่นฝั่งขวา แล้วก็ช่วงทดเวลาเนี่ยมีจังหวะที่หลุดเดี่ยวมา 2 คนนะแล้วก็แรดฟอร์ดจ่ายให้เหน่งๆ แล้วกานาโชยิงไม่ได้นะโหเสียดายมากแต่ว่าก็ยังดีครับวันนี้มีแอสซิสต์ให้กับ zirkzee ได้ด้วย ก็ถือว่าเป็นนักเตะสำคัญของทีมมาแล้วแหละ อาจจะเป็นเพราะว่าไปเล่นโคปาอเมริกามาก็เลยสตาร์ทด้วยการเป็นสำรองไปก่อน แต่ผมว่าถ้าเขากลับมาฟิตเต็มร้อยเนี่ย โอกาสกลับมาเป็นตัวจริงก็มีสูงเหมือนกัน ส่วนรูปเกมโดยรวมเนี่ยถือว่าแมนยูมั่วน้อยลงนะ จากถ้าเทียบกับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยยังเล่นแบบโอ้โหมั่วซั่วไปหมด บางทีเจอทีมระดับกลาง เกมสู้เขาไม่ได้ซักอย่างนั้น แต่ว่าตอนนี้คือก็มีการปรับนะแมนยูก็เล่นบอลบนพื้นมากขึ้น มีการเซตเกมจากข้างหลัง รูปแบบการเข้าทำก็มีความหลากหลายมากขึ้นนะ set piece ก็ได้ลุ้นมากขึ้น 2-3 ฤดูกาลก่อนเนี่ยที่ลูก set piece ลูกเตะมุมเนี่ยเปิดเข้ามาเนี่ยแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย แต่ว่าตอนนี้มันก็มีโอกาสจังหวะได้ลุ้นเข้าทำมั่ง ดูมีแนวโน้มที่ดีแต่ว่าเกมนี้อาจจะฝืดไปนิดนึงนะ เกมแรกชนะได้ 3 แต้มก็ถือว่าโอเคนะครับ ไปดูหลังเกมกันหน่อยนะครับ เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมเนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากที่พาทีมเก็บ 3 แต้มตามเป้าในนัดแรกของฤดูกาลนะครับก็บอกว่าตัวสำรองมีความสำคัญเสมอ แล้วมันก็ดีมากเลยที่เห็นตั้งแต่นัดแรกที่ส่งตัวสำรองลงมาแล้วก็ทำประตูชัยให้ทีมได้ แล้วก็บอกนักเตะทุกคนนะฮะโดยเฉพาะตัวสำรองเนี่ยต้องมีการเตรียมตัวให้พร้อมเข้าไว้นะแบบเกมนี้ที่ลงมาแล้วก็ได้ผลนะครับ การเจอกับฟูแล่มเป็นเกมที่ยากเสมอ แต่ทีมเราป้องกันแล้วก็ไล่เพรสได้ดีมากๆ หลังจากผ่านไป 10 นาทีเนี่ยเราก็เริ่มเจอจังหวะในเกมของตัวเอง แล้วก็สร้างความกดดันได้อย่างต่อเนื่อง สร้างโอกาสได้หลายครั้ง แล้วก็น่าจะยิงประตูได้ตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับ แต่ว่าก็ทำไม่ได้นะครับ ซึ่งนี่ก็คือเป็นข้อวิจารณ์เดียวเลยที่เทนฮากต้องกลับไปแก้ไข ก็คือเรื่องของการจบสกอร์ในเขตโทษ นอกนั้นเนี่ยเทนฮากพอใจหมด ส่วนโยซัว zirkzee นะครับ วันนี้ก็เปิดใจหลังจากยิงประตูได้เนี่ยก็บอกว่าก็คงไม่มีอะไรดีไปกว่าการชนะในเกมแรกในบ้านแล้วก็ยิงประตูได้ด้วย เขาก็ได้รับการบอกเล่านะครับ บอกว่าการยิงประตูที่ฝั่งสเตทฟอร์ดเอ็นเนี่ยเป็นหนึ่งในความรู้สึกที่ดีที่สุดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าโอ้โหโชคดีมากๆเลยที่ได้ประสบการณ์นี้ตั้งแต่ในเกมแรก แล้วก็เป็นความรู้สึกที่มหัศจรรย์มากๆ สิ่งสำคัญที่สุดคือทีมชนะ นั่นคือทั้งหมดที่เราต้องการ ผมอธิบายความรู้สึกไม่ได้เพราะว่ามันดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ยังบอกอีกว่าผมได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ นี่คือทีมที่ยอดเยี่ยม เราต้องบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ให้ได้ มันน่าทึ่งและเหมือนเป็นความฝันจริงๆนะครับ ก็ถือว่าเป็น Dream Start ของ zirkzee นะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็คือ zirkzee เนี่ยเป็นนักเตะชาวดัชคนที่ 15 นะครับที่ยิงประตูได้ตั้งแต่ การลงสนามนัดแรกในพรีเมียร์ลีกแล้วก็เป็นที่ 4 ของแมนยูนะครับต่อจากลุดฟานิสเตอรอยนะครับอาจารย์ที่อยู่ข้างสนามนั่นเองอเล็กซานเดอร์บุตเนอร์อดีตแบ็กซ้ายครับแล้วก็ดอนนี่ฟันเดอร์เบกกองกลางที่เพิ่งย้ายออกไปนะครับ zirkzee นี่คือคนที่ 4 ก็ถือว่าลุดฟานิสเตอรอยก็ติวมาดีนะเพราะว่าเกมนี้ zirkzee ถือว่ายังไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเท่าไหร่แต่ว่าก็มีจังหวะที่ต่อบอลกับเพื่อนเป็นสไตล์ที่เขาถนัดอยู่แล้วนะครับเป็นสไตล์แบบไม่ได้ห่วงบอลนะพักบอลแล้วก็แจกจ่ายให้เพื่อนได้แล้วก็จังหวะจบสกอร์เฉียบขาดนี่คือแมนยูในฤดูกาลนี้เดี๋ยวดูกันยาวๆครับนัดแรกก็ถือว่าอาจจะตะกุกตะกักนิดนึงนะครับแต่ก็3แต้มตามเป้านัดต่อไปแมนยูจะเล่นวันที่ 24 สิงหาคมนะครับบุกไปเยือนไบรตันเวลา 18:30 น.นะครับก็จะเป็นคู่แรกของวันเสาร์ถือว่าก็เป็นงานหนักนะเพราะว่าเจอกัน 5 นัดหลังในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแมนยูแพ้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดหรือว่าไปเยือนนัดหน้าเนี่ยของจริงนะจะเป็นการทดสอบแล้วกับการไปเยือนทีมแกร่งอย่างไบรตันว่าแมนยู ปีนี้พร้อมหรือยังนะครับเทนฮากบอกยังไม่พร้อมเดี๋ยวรอดูนัดที่2ว่าพร้อมหรือยัง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหลังเกมแมนยูฟูแล่มนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีข่าวสารจะมาอัปเดตกันเหมือนเดิมนะฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ